เย้ยฉันหิวจังเลย ที่นี่มีอะไรกินไหมเนี่ย ฉันมีตังค์อยู่ 10 บาทเอง อ๋อ คุณต้องการกินขนมที่มีราคา 10 บาทใช่ไหม ใช่ ใช่ อันงั้นต้องนี่เลย นี่ต้องขนมอันนี้กินแล้วอร่อย ว้าวไหนลองกินดูสิ ยำยำยำอุ้ย อร่อยจริง จะจ่าย 10 บาทนี่นายนะ เอาไป 5 บาทสองอัน โอเค ฉันขอซื้อได้เลย เย่ใครอยากซื้อก็มาซื้อกันได้นะครับ ที่เซเว่นแถวบ้านคุณเนี่ยแหละ บายอู้ฉันอยากกินจังเลย ฉันจะไปซื้อที่เซเว่น ฉันจะเอาสองห่อนะกัน เงาอู้เซเว่นเปิดไหมอู้เซเว่นเข้าร้านดีกว่าหูอีดเด็กก่อน โอ้มีลูกค้ามาว่ะฉันจะซื้อป๊อกกี้ ว้าว นี่ไงขนมที่เขาบอกอึ๊บฟักอึ๊บอู้ซีเรียล มีซีเรียลด้วยเหรอเนี่ยอืมอึ๊บอืมโอเค อันนี้ซีเรียลอ่านออกแล้ว แต่ว่าทำไมซีเรียลวันนี้อ่านไม่ออก What อ๋อโอ้ ไม่เป็นไร เพราะว่า โอเค ผมซื้อปักเกียนครับ จ่ายมา10 บาทครับ นี่ครับเหรียญ โอ้ thank you บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่อู้ fuck เย้ ได้ปักกี้มาแล้วงำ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 อู้